หายแล้วลูก มาพูดเถอะลูกมาที่ไหนนะลูก มามางานใครเนี่ย มางานทำบุญลุงรัต พูดแต่ลูก สนุกไหมลูก ฮะ เล่นเกมทั้งวันสนุก หืมมีเพื่อนป่ะมีเพื่อนป่ะ
ดู อ้าว
มีเพื่อนป่ะ หืม
บอกดู
ถ่ายแม่บ้าง
หลานๆทุกๆคน
ถ่ายขันโตกก่อน
เออ มารวมกันที่ หยุด อะไรก่อน มาไหว้พระรับศีลเดี๋ยวจะเดินพุทธมนต์ก่อน เพราะว่าเราเป็น ทำบุญมหากฐิน วันนี้ พวกญาติ ญาติทุกๆคนพี่น้อง ทุกๆคน เข้ามาข้างใน เพราะว่าเวลาตอนนี้จะเจริญพุทธมนต์แล้ว
อ้าวลูกหลาน เอาลูกหลานทางเจ้าภาพเราเรียนเชิญข้างหน้าเลยนะครับทุกๆท่านนะครับ อ่าอาวิรัตอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ จะตุปัจจัยเตรียมเรียบร้อยนะครับพระคุณเจ้าทั้งหมดกี่รูปนับดูนะครับ